วิญญานรักแห่งมิลฟอร์ดโรดสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อตอนที่ผมย้ายไปเรียนที่เมืองอ็อกซ์ฟอร์ดรัฐโอไฮโอใหม่ๆนั้น เพียงแค่ไม่ถึงเดือนผมก็ได้ยินข่าวลือกันว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่มีสถานที่ที่มีผีสิงมากที่สุดในประเทศเลย ส่วนตัวผมนั้นชอบเรียนประวัติศาสตร์อยู่แล้ว ผมจึงย้ายมาเรียนที่มหาวิทยาลัยของเมืองนี้ แต่แทนที่ผมจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ผมกลับได้ยินเรื่องผีสางเข้ามาหนาหูมาก และในที่สุดมันก็ทำให้ผมอดใจไม่ไหวที่จะต้องสืบเสาะตามหาความจริง เกี่ยวกับเรื่องราวผีสิงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวที่มีอันจะกิน ที่อยู่ติดกับถนนมิลฟอร์ดโรดที่เขาล่ำลือกันว่าไม่มีใครกล้าผ่านไปในช่วงค่ำคืน ไม่เพียงเท่านั้นมีคนท้าพนันกับผมอีกว่า ถ้าผมสามารถขับรถไปจอดบนถนนนี้ในตอนกลางคืน แล้วนั่งอยู่คนเดียวได้เกิน 5 นาที เขาจะยอมจ่ายเงินให้ผม 200 เหรียญพร้อมกับการยอมรับว่าผมเป็นคนที่มีสมาธินิ่งที่สุดในโลกเลย เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนในช่วงปีค.ศ. 1940 เป็นเรื่องความรักของหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ฝ่ายชายเป็นหนุ่มรูปงามแต่ฐานะยากจน เขามีชื่อว่ารอนนี่ เป็นชายหนุ่มที่มาตกหลุมรักกับลูกสาวเจ้าของฟาร์มม้าที่มีฐานะเข้าขั้นเศรษฐีคนหนึ่งในเมืองนี้ และเธอคนนั้นก็คือเอลิซาเบธ เธอเองไม่สนใจเรื่องฐานะ เพราะความรักของเธอนั้นมันวัดด้วยใจมากกว่า และเธอก็พอใจกับความรักครั้งนี้เอามากๆ เพราะนี่เป็นรักครั้งแรกของเอลิซาเบธด้วย แต่ว่าเอลิซาเบธเป็นลูกสาวของท่านเศรษฐีที่ถูกเลี้ยงไว้ให้อยู่ในกรงทอง จะไปไหนมาไหนต้องอยู่ในสายตาของพ่อแม่เสมอ เอลิซาเบธจึงทำได้แค่วิ่งเล่นอยู่ในขอบเขตของฟาร์ม พอโตขึ้นมาก็จะขี่ม้าคู่ใจที่พ่อแม่มอบให้เป็นของขวัญวันเกิดครบรอบ 18 ปีเต็ม วันๆก็ได้แต่ขี่ม้าตัวนี้ไปรอบๆอาณาเขตของฟาร์ม จะไปไกลที่สุดก็แค่ขอบรั้ว แถวประตูทางเข้าที่ติดกับถนนมิลฟอร์ดโรดเท่านั้น ปีนี้เอลิซาเบธอายุครบ 20 ปีเต็มแล้ว ซึ่งคุณพ่อผู้หวงแหนลูกสาวเลี้ยงดูลูกราวกับไข่ในหินคนนี้ ก็ได้เตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าแล้วว่า จะให้ลูกสาวมีโอกาสได้ทำความรู้จักกับลูกชายของคนในแวดวงเดียวกัน ก็คือคนที่มีฐานะเข้าขั้นเศรษฐีเหมือนกัน แต่คุณพ่อหารู้ไหมว่าการกักขังมนุษย์นั้นเราขังได้แค่ตัว ส่วนหัวใจนั้นไม่มีทางทำได้ ซึ่งคุณพ่อเองก็ไม่เคยล่วงรู้มาก่อนว่าเอลิซาเบธได้พบรักกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนทำงานรับจ้างรายวัน เขามีอาชีพเป็นแค่พนักงานส่งของตามบ้านเท่านั้น และทั้งสองก็แอบคบกันมาตั้งนานแล้ว รักแรกพบของคนทั้งสองเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว เมื่อรอนนี่บังเอิญมาจอดรถเปลี่ยนยางอยู่ข้างรั้ว ก็พอดีเอลิซาเบธขี่ม้าคู่ใจมาทางประตูหน้าที่ติดกับถนนมิลฟอร์ดโรดนี้เข้า ทั้งสองจึงได้พบกันและได้สนทนากันไปคุยกันไป จนกระทั่งรอนนี่เปลี่ยนยางรถเสร็จด้วยความที่ต่างคนต่างถูกชะตากัน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเอลิซาเบธจะควบม้าสีน้ำตาลคู่ใจมารอพบรอนนี่อยู่เสมอ จนกลายมาเป็นความรักแรกพบของหนุ่มสาวขึ้น ยิ่งได้พบกันยิ่งทำให้ทั้งสองมีความสุข ความรักจึงพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว การพบกันแค่ช่วงกลางวันจึงน้อยเกินไปสำหรับคนทั้งสอง และเนื่องจากพ่อแม่ของฝ่ายหญิงต้องไม่ชอบรอนนี่แน่ๆ เพื่อเลี่ยงไม่ให้ถูกจับได้จะทำไงดีล่ะ ถ้าเราอยากเจอกันตอนกลางคืนอีก เอลิซาเบธจึงรอจนกว่าพ่อกับแม่เข้านอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเธอจะแอบปีนออกทางหน้าต่าง เพื่อไปรอพบกับรอนนี่ที่จุดนัดพบอยู่เป็นประจำ ในมือจะถือไฟฉายไปด้วยเพื่อส่งสัญญาณไฟกระพริบให้รอนนี่เข้ามาได้ ถ้ารอนนี่เห็นไฟกระพริบ3ครั้ง ก็แปลว่าสะดวกปลอดภัยเข้ามาได้ ฝ่ายชายก็จะกระพริบไฟหน้ารถตอบกลับมา2ครั้ง จากนั้นรอนนี่ก็จะจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ข้างนอก และปีนเข้ามาพบกันตามประสาคนคิดถึงกัน ไม่มีอุปสรรคไหนใหญ่เกินไปสำหรับเราอยู่แล้ว ทุกคืนหลังจากเลิกงานหนุ่มน้อยรอนนี่ก็จะขี่รถมอเตอร์ไซค์ลัดเลาะไปตามถนนมิลฟอร์ดโรดภายใต้ความมืดมิดเพื่อจะได้พบกับแฟนสาว ทั้งสองแอบทำอยู่แบบนี้เป็นเวลาแรมปี โดยที่พ่อกับแม่ของฝ่ายหญิงนั้นไม่ล่วงรู้ถึงความรักของลูกสาวในครั้งนี้ ที่เกิดขึ้นกับชายหนุ่มต่างฐานะ ทั้งที่พ่อกับแม่ได้ปลูกฝังลูกมาตั้งแต่เล็กแล้วว่า ถ้าลูกจะมองหาเพื่อนชายสักคน คุณสมบัติของเขาอย่างแรกก็คือเขาต้องมีฐานะมั่นคง ส่วนเรื่องความรักนะคบกันไปอยู่กันไปก็จะรักกันไปเอง เหมือนกับพ่อแม่ที่มีหนูออกมานี่ไง ให้ลูกดูเอาไว้เป็นตัวอย่างนะ แต่ยินคำสั่งสอนของพ่อกับแม่เอลิซาเบธก็ได้แต่ยิ้มแบบอายๆและไม่แสดงทีท่าว่าจะโต้แย้งหรือขัดข้องแต่ประการใด วันเวลาดำเนินต่อไป และความรักของหนุ่มสาวก็ดูเหมือนว่าจะราบรื่นดี เมื่อความรักสุกงอม ทั้งสองจึงวางแผนอนาคตกันว่า ถ้าเราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างเปิดเผย ก็จะต้องหนีออกจากบ้านไปด้วยกัน ไปที่เมืองอื่นไปให้ไกลที่สุด เพื่อไม่ให้พ่อแม่ของเอลิซาเบธสามารถตามหาเราเจอได้ คืนนี้แหละเป็นคืนที่รอนนี่จะมาบอกข่าวดี ตอนนี้เขาเก็บเงินได้มากพอที่จะเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไกลได้แล้ว และเขาก็ตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์เอลิซาเบธพร้อมกับบอกข่าวดีนี้ กับแผนการหลบหนีออกจากบ้านในคืนวันเสาร์ที่พ่อกับแม่ของเอลิซาเบธจะออกไปงานเลี้ยงสังสรรค์กันกับเพื่อนๆ แต่ทว่าโชคกลับไม่เข้าข้าง เพราะมันเป็นคืนที่รอนนี่เหนื่อยล้าจากการทำงานในช่วงกลางวัน และอีกอย่างฝนฟ้าก็ไม่เป็นใจ มันเป็นคืนที่ฝนตกโปรยปรายมาตลอดเส้นทางตั้งแต่เขาออกจากบ้านแล้ว จึงส่งผลให้รอนนี่เสียการทรงตัว ขณะที่เขากำลังเข้าโค้ง ก่อนจะเลี้ยวขวาไปหาสาวคนรักที่ฟาร์มแห่งนั้น เขาเกือบจะถึงที่หมายอยู่แล้วเชียว ถึงแม้ว่า มันจะเป็นแค่โค้งหักศอกเพียงเล็กน้อยก็ตามแต่ด้วยความที่ถนนลื่นมากรอนนี่จึงเสียหลักล้มลงหัวฟาดกับพื้นถนนอย่างแรงมอเตอร์ไซค์ของเขากระเด็นไปทางหนึ่งคนขับก็ถูกเหวี่ยงไปอีกทางและเนื่องจากส่วนหัวของเขากระแทกกับพื้นถนนอย่างรุนแรงเขาจึงนอนสลบแน่นิ่งจมกองเลือดที่ไหลออกจากหูทั้งสองข้างเป็นจำนวนมากอยู่ตรงนั้นอาการบาดเจ็บของรอนนี่รุนแรงมากจนเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาหมดลมหายใจนอนคว่ำหน้าอยู่ขอบถนนมิลฟอร์ดโรดถนนนอกเมืองช่วงนี้ก็เป็นที่รู้กันดีว่าเป็นช่วงที่คนใช้น้อยมากในเวลากลางคืนพอถึงช่วงผ่านโค้งนั้นมาก็จะไม่มีบ้านเรือนของผู้คนอยู่แถวนี้เลยมองเห็นแต่ฟาร์มปศุสัตว์ที่เป็นทุ่งหญ้าขนาดกว้างใหญ่ไพศาลของกลุ่มคนมีอันจะกินที่ทอดยาวไปตลอดเส้นทางและกว่าจะมีรถผ่านมาเจอรอนนี่เข้าก็ตอนสายๆของวันรุ่งขึ้นเมื่อบุรุษไปรษณีย์ขับรถผ่านมาเจอเข้าซึ่งมันก็สายเกินไป อย่างไรก็ตามตั้งแต่วันที่รอนนี่ประสบอุบัติเหตุนั้นเมืองนี้ไม่มีใครสนใจว่าใครจะเป็นจะตายอยู่แล้วอีกทั้งรอนนี่มันเป็นแค่พนักงานส่งของธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งไม่มีความสำคัญอะไรแต่ใครจะไปคิดว่าเรื่องราวของรอนนี่จะกลายมาเป็นตำนานเป็นที่เล่าขานเป็นที่เลื่องลือถึงเรื่องวิญญาณผีรักมาหลอกหลอนผู้คนที่ใช้ถนนมิลฟอร์ดแห่งนี้ใครก็ตามที่บังเอิญผ่านมาต่างก็บอกเล่าเป็นเสียงเดียวกันว่าเขามองเห็นไฟสัญญาณกระพริบ 2-3 ครั้งซึ่งตอนแรกก็คิดว่ามีคนขับรถสวนทางมาแต่พอเหลือบไปมองกระจกมองหลังกลับไม่เห็นมีรถสักคันต่อมาก็มีข่าวลือเกี่ยวกับการตายของรอนนี่หนาหูขึ้นผู้คนจึงเลี่ยงไม่กล้าใช้ถนนช่วงนี้โดยเฉพาะในช่วงค่ำคืนเพราะต่างก็กลัวว่าจะเจอไฟกระพริบที่ว่านี้ ย้อนกลับมาถึงคืนนั้นคืนที่เอลิซาเบธออกมาส่งสัญญาณไฟกระพริบให้กับรอนนี่แต่กลับไม่มีสัญญาณไฟตอบกลับมาเธอนั่งรอนอนรอจนเวลาผ่านไปกว่าชั่วโมงเธอจึงกลับไปด้วยความผิดหวังการหายตัวไปของรอนนี่โดยไม่ได้บอกกล่าวยังความประหลาดใจและความเสียใจให้กับเอลิซาเบธยิ่งนัก วันเวลาผ่านไปเข้าสู่อาทิตย์ที่สองแล้วที่รอนนี่ไม่แวะมาหาเอลิซาเบธอย่างที่เคยเป็นกลางวันก็ไม่มากลางคืนก็ไม่เห็นความผิดหวังอย่างแรงนี้ทำให้เอลิซาเบธซูบผอมลงอย่างเห็นได้ชัดและการที่เธอถูกจำกัดพื้นที่ให้อยู่แต่ในฟาร์มจึงทำให้เธอเป็นเหมือนคนหูหนวกตาบอดไม่รู้เรื่องของโลกภายนอก แต่ในทางกลับกันพ่อกับแม่ของเอลิซาเบธกลับมีความสุขและพึงพอใจมากที่ลูกเป็นคนว่านอนสอนง่ายไม่ออกไปเที่ยวนอกบ้านที่ไหนยอมทำตามคำสั่งของพ่อแม่อย่างเคร่งครัดมันทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวลูกมากที่สุดวันนั้นสองสามีภรรยาจึงพูดถึงลูกสาวด้วยความภูมิใจอย่างออกหน้าออกตา นี่ที่รักตั้งแต่วันที่เราบอกลูกให้ใจเย็นๆรอให้ลูกชายของครอบครัววิลสันเขาพร้อมซะก่อนแล้วพ่อกับแม่จะแนะนำให้รู้จักกันจนมาถึงวันนี้ก็ปีกว่าเข้าไปแล้วใช่ไหม พ่อมีความรู้สึกว่าลูกของเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากนะไม่เห็นว่าลูกจะขัดข้องอะไรแล้วนี่ ฝ่ายภรรยาจึงตอบกลับไปด้วยความโล่งใจว่าใช่ใจที่รักแต่หมู่นี้ลูกค่อนข้างจะซูบผอมลงไปมากกว่าปกตินะพ่อสังเกตไหม แม่ไม่ต้องคิดมากนะลูกอาจจะกำลังลดน้ำหนักเพื่อที่จะใส่ชุดสวยๆอยู่ก็ได้จริงไหม เอาละพ่อคิดว่าเราน่าจะบอกลูกให้เตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆดีไหมเดี๋ยวเย็นนี้พ่อจะเป็นคนไปเรียกลูกมากินอาหารเย็นพร้อมๆกันเองจะได้บอกลูกซะเลย อย่าลืมคืนนี้แม่ต้องทำอาหารโปรดที่ลูกชอบด้วยนะ เอลิซาเบธลูกรักลงมากินอาหารเย็นกับพ่อแม่สิลูกวันนี้แม่เขาทำอาหารโปรดไว้ให้ลูกด้วยนะ เอลิซาเบธไม่เอานาอย่าดื้อสิลูกวันนี้พ่อกับแม่มีข่าวดีจะบอกลูกด้วยนะ เมื่อไม่มีคำตอบคุณพ่อจึงลงไปสั่งให้แม่บ้านที่มีหน้าที่ยกอาหารขึ้นไปให้ลูกอยู่เป็นประจำให้เป็นคนไปตามเอลิซาเบธลงมากินอาหารเย็นกับพ่อแม่อีกครั้ง นี่โซเฟียเธอช่วยขึ้นไปตามลูกฉันมากินอาหารเย็นด้วยกันหน่อยสิฉันเรียกอลิซาเบธหลายครั้งแล้วไม่ยอมเปิดประตูให้พ่อเลยแต่ฉันคิดว่าถ้าเธอเป็นคนไปเรียกน่าจะได้คำตอบที่ดีกว่าฉันคิดว่าลูกคงจะงอนพ่อกับแม่เรื่องอะไรสักอย่างเธอช่วยสอบถามให้ด้วยนะ ได้ค่ะคุณผู้ชาย เมื่อได้ยินเช่นนั้นแม่บ้านโซเฟียที่กำลังทำความสะอาดห้องนั่งเล่นอยู่นั้นจึงรีบวิ่งขึ้นไปชั้นบนเพื่อตามเอลิซาเบธลงมากินอาหารตามที่คุณพ่อสั่งไว้ด้วยความรีบร้อนแม่บ้านจึงหอบหนังสือพิมพ์เก่าๆติดมือไปด้วยเพราะเธอกำลังเก็บกระดาษเก่าๆมารวมกันไว้เพื่อที่จะนำไปทิ้งที่ถังขยะอยู่พอดี คุณหนูคะคุณหนูโซเฟียเองค่ะ เข้ามาเลยค่ะประตูไม่ได้ล็อก คุณพ่อให้มาตามคุณหนูไปกินอาหารเย็นด้วยนะคะคุณหนูไม่หิวหรอคะหมู่นี้ไม่ค่อยกินอาหารเลยนะคะคุณหนูไม่สบายหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณแม่บ้านฉันแค่เบื่ออาหารนะจ๊ะ แหมคุณหนูไม่คิดถึงอาหารโปรดฝีมือคุณแม่หรือคะวันนี้คุณแม่ลงมือทำอาหารเย็นเองเลยนะคะไม่อะ ช่วยบอกแม่ว่าฉันไม่ค่อยหิวนะถ้าหิวจะลงไปหาผลไม้กินเองก็ได้ตามใจคุณหนูแล้วกันนะคะถ้างั้นดิฉันจะไปเรียนคุณพ่อตามนี้นะคะ เดี๋ยวก่อน แล้วคุณแม่บ้านจะเอาหนังสือพิมพ์เก่าๆพวกนั้นขึ้นมาทำไมคะเปล่าค่ะดิฉันรีบวิ่งขึ้นมาก็เลยติดมือมาด้วยนะคะเดี๋ยวจะเอาไปรวมกันที่กองขยะหลังบ้านนะคะ เหรอคะมีฉบับล่าสุดหรือช่วง 4-5 วันที่ผ่านมาไหมคะมีสิคะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะคุณผู้ชายอ่านแค่ครั้งเดียวก็ทิ้งแล้วค่ะนี่ไงคะ ตอนนั้นเอลิซาเบธแค่อยากจะอ่านหนังสือพิมพ์เพื่อฆ่าเวลาเท่านั้น ก็เลยมาขอแม่บ้านไว้ 2-3 ฉบับ แต่เธอก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะมันเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับที่ลงข่าวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรอนนี่ณถนนมิลฟอร์ดโรดแห่งนี้ ทีแรกเอลิซาเบธแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลย เธอต้องอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนมั่นใจว่า ชายหนุ่มที่เสียชีวิตในข่าวนั้น เป็นคนเดียวกันกับรอนนี่ คนที่เธอกำลังรอคอยการกลับมาของเขาอยู่